สองผู้พิทักษ์เฟยอดปรากฏตัวแล้ว น้องออน และพี่หมี Volibear เป็นเจ้าของได้เลยวันนี้ที่ Powerpay Powerpay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% ไปซื้อกันเยอะๆนะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกับแชมเปี้ยนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าใน Wild Rift พี่หมีนักเต้น Volibear แล้วก็มากับออนด้วยนะ โอเค let's go มันกดเต้นได้ไหมนะจำไม่ได้ หรืออุ้ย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 ไอ้ยับ ช็อตสายฟ้าแสนโว พี่หมีหิว อยากกิน โอ้ มาดิครับนอน โอ้ ไปแล้วครับ กลัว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  เหมือนมี Statikk Shiv เลยอ่ะ ชิงชิง จิ้วจิ้วจิ้วอุ้ย มา เตรียมพร้อม เฮ้ย ตายใส่หนุ่มเฮ้ย เฮ้ย โอนเลย ข้าคือหมีน้อยทออัญเชิญสายฟ้า
Ally slain. Executed.
อึบ
Ally slain.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ว่าทำไม เจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ย
Middle turret is under attack.
โอ้โหมันลงมาช้านี่ เฮ้ย
Top turret is under attack.
นิดเดียวเอง อยากกินครับอยากกัดหัว ได้นะ อย่าเฮ้ย มันมีเสียงปูเลยอ่ะ <laughs> กลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ย อุ้ย โอ้โห
Enemy slain.
ไนท์ช็อต มาแล้วจ้า พลังสายฟ้าแสนโว เฮ้ย ไปไปไปหนีหนีอ้าวไอแดงน่ะเป็นเลือดนักสู้ เอ้ย
Ally slain.
กูมาดิครับ
You have slain an enemy.
หรือจะเอา ฮะ
Enemy slain.
ฮึ ตายซะ
Double kill.
วู้ฮู
You are on a killing spree.
้ ไอ้หนุ่มจะไปไหน สโลสแลมดังเอ้ยทางโคตรเท่ เอ้ย
Rampage.
ยังไงก็ตายอ่ะโดนไฟฟ้าช็อต พี่หมีนักบาสว่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอเลย อะไรครับเนี่ย ตามมา ไอ้เน่
Middle turret is under attack.
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม นิดเดียวเอง ตาม
Ally slain.
ไม่ทันน่ะ
Enemy slain.
ตะปบเป็นอย่างดี
First turret destroyed.
<laughs> ชอบเองเลย อุ้มเท้าหมีนุ่มๆตะปบป้องแตกดังโป๊ะ ฉัน กำลังไป on my way
On my way. Is under attack.
รอด้วยรอด้วย อู้ยเลือดน้อยอย่างนี้ ไอ้นี่ดีกว่า
Turret lost.
นี่อย่าหนีครับอย่าหนี
Ally slain.
ตาย อยู่ไหม ไม่อยู่แล้ว
Enemy slain. You are unstoppable.
ตึงๆ ครับน้อง 5-0สักพักหนึ่งตาย
Middle turret is under attack. Bottom turret is under attack.
จ้าเอ๋นาย
Enemy turret destroyed.
โอ้โอเจอญาติช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคครับตัวนี้
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ยมันสิงล่าง ว้าย อุ้ย
Bottom turret is under attack.
ว้าย ยังไม่ได้กินผมหรอกนะ อย่าพลาดนะ เดี๋ยวผมเตรียมพร้อมละ
Your team has slain the dragon.
มาเลยเพื่อนๆ ตามโยตามโยอู้ตัวนี้ โอ้ no
Legendary.
ผมถึงกับแฟนเลยนะ
Killing spree.
ว้าย เฮ้ยผม ช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคไม่ตาย
Double kill. Rampage.
ผมตายโง่ไปตัวหนึ่งอ่ะแม่งกระตุก <laughs> มองไม่เห็นน่ะ อ้าว เอาเพื่อน เท่าเพื่อน ผิวผิวมีผิวมีผิวมีผิวผิวจ้าผิว
You have been slain.
โดนสับ เฮ้ยนี่มันบูของฉัน นี่มันบูฉันนะ อุ้ยหลายคนหลายคนจัด เพื่อนเพื่อน โอ้โห หนีไปผมมีกระโดด หนีก่อนครับกระโดดเป็นจิงโจ้โอ้
Ally slain.
บังบอดี้บ็อกนี่ สวยเล
You have slain an enemy.
ยสวยเลย โอ้โหโอ้โห เพื่อนมาเพื่อนมา หรือจะเอา อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> โอ้ยยึกยักครับยึกยัก
Ally slain. Shut down.
อ้าว สวยดีครับอย่างนี้ อุ้ยอุ้ย
Legendary.
มามามา
Enemy slain.
เดือดนักสู้อู้
Double kill.
โอ้โห
Enemy slain. You have been slain.
เอาได้ไหม
Triple kill.
เยี่ยมมากครับ
Killing spree.
เตรียมพร้อมนะ นี่โห wombo combo
Enemy slain. Turret lost. Under attack.
มาดิ มาดิ โอ้ผมแทงให้อยู่เนี่ย
Enemy slain. Double kill.
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
Enemy slain. Dominating.
วู้ฮู้
Triple kill.
แฟตเกอร์เลย
Inhibitor turret is under attack.
<laughs> เฮ้ย ด้วยด้วยด้วย โชว์หล่อหน่อยครับ เฮ้ย เขามาแล้ว
Executed.
เฮ้ยผม ไปก่อน
Executed.
<laughs> ไม่จบ โอ้ยเอ้ย จะตาย หนี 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 ลาก่อนเพื่อน
Enemy slain.
อุ้ยยังรอด เฮ้ย นี่มันช็อต gameplay นี่วะแย่แล้ว ฉันไม่ยอม มาเจอกันหน่อย มาดิ ใครเนี่ย ใครเนี่ย มาดิ อุ้ยอุ้ย
The enemy team has slain the Elder Dragon.
โอ้ไม่ทัน เฮ้ย เพื่อนแล้วเพื่อน โอ้ผมแดงนานมาก ยิงนี่วะ
You have slain an enemy.
ยิ ง มา
Ally slain.
โอ้
You have been slain.
โห
Double kill.
โอ้เพื่อนมันจดจดจ้องจ้องอะไรเนี่ย
Legendary.
ผมยืนโดนซ้อมอยู่คนเดียวกลางดง โอ้ย มาไฟสุดท้าย
Ally slain.
นี่ครับ มาเลยครับ เพื่อนๆ
Legendary.
เอาโอ้ย
Ally slain. You have slain an enemy.
โอ้ย
You have been slain.
9,999 minion minion เย้ GGWP.
Victory!